สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้ตามติดชีวิตคุณศรีสุขแล้วนะคะ เราเปลี่ยนมาตามติดชีวิตคุณนายแตนบ้างนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือคุณนายแตนนะคะ เป็นแมวเพศเมียนะคะ สีดำนะคะ ขนเยอะมากเลยนะคะ เป็นพันธุ์ไทยผสมพันธุ์เปอร์เซียนะคะ คุณนายแตนเขาอยู่กับพวกเรานะคะ มาได้ ห้าถึงหก ปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณนายแตน ทำไมเรียกคุณนายนะคะ เพราะว่าวันๆเขาจะนอนเยอะมากเลยนะคะ มากกว่า สิบสอง ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใบหน้าของคุณนายแตนนะคะ นี่ค่ะ ใบหน้าของคุณนายแตน เพื่อนๆเห็นลูกตาไหมคะ อาจจะไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ มองไปมองมาเหมือนนกเขาแมวเลยนะคะเพื่อนๆ วันๆเขาก็จะนอน นอน แล้วก็นอนนะคะ จะกินน้อยมากเลยนะคะ กินอาหารเม็ดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ นั่งสับประงกหรือเปล่า นี่นะคะ นี่ ขนเขาก็จะเยอะมากเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตัวกลมดิกเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะคะ ติดตามคุณนายแตนได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ